มีการจัดตั้งโรงครัวต่างๆ แต่คุณผู้ชมครับปัญหาที่ตามมาตอนนี้ก็คือวัตถุดิบในการทำอาหาร ในการผลิตเป็นข้าวกล่องเนี่ยกลับกลายเป็นว่ามันเริ่มหายากขึ้นทุกทีทุกทีครับทีมข่าวสำนักข่าววันนิวเนี่ยไม่นิ่งนอนใจนะครับเราลงพื้นที่ไปช่วยในการตรวจสอบไปสำรวจทั้งเรื่องของวัตถุดิบต่างๆมันจะมีพอไหมราคาต่างๆมันปรับขึ้นสูงไหมในสถานการณ์แบบนี้ครับลงไปที่ตลาดแห่งหนึ่งในเขตอำเภอหาดใหญ่ที่สงขลาครับไปพบกับทางพี่วันนีครับคือพี่วันนีเนี่ยเป็นตัวแทนของโรงครัวครับได้รับ budget มาก้อนหนึ่งให้มาซื้อวัตถุดิบต่างๆไปทำอาหารเพื่อจะไปแจกจ่ายเป็นมื้อต่างๆให้กับทางผู้ประสบภัยนะครับปรากฏว่าพี่วันนีบอกแบบนี้ครับว่าตอนนี้เอาจริงๆนะมีเงินเนี่ยบางทียังซื้อวัตถุดิบมาทำอาหารให้ไม่ได้เลยเนื่องจากว่าบางอย่างอย่างเช่นเนื้อไก่เนี่ยขาดตลาดครับก็ต้องหันไปพึ่งวัตถุดิบที่อาจจะราคาแพงกว่าเช่นพวกปลากระพงที่มันมีของแต่ราคามันก็แพงเหมือนที่วันก่อนเรานำเสนอกันไปนะครับว่าบางตลาดเนี่ยโดยเฉพาะรอบๆพื้นที่ที่มันน้ำไม่ท่วมเนี่ยเนื้อไก่นี่ขาดแคลนกันแล้วนะครับไข่ไก่ไม่ต้องพูดถึงครับปรับราคาเพิ่มสูงขึ้นจนกระทั่งพี่วันนีบอกเลยว่าเอาจริงๆตอนนี้เดือดร้อนกันทุกคนคนจะขายเนี่ยวิงวอนหน่อยได้ไหมกลุ่มผู้ค้าผู้ขายทั้งหลายอย่าฉวยโอกาสจนเกินไปขึ้นราคาจนเกินไปสงสารพวกเรากันบ้างครับ
บางคนก็ฉวยโอกาสใช่ไหม
เออเออเออ
พอน้ำท่วมอย่างนี้เอาจาก103เป็น104จาก104เป็น105
เออ
คนก็กินอย่างนั้นแหละ
อืม
พอหาไม่ได้ใช่ไหม
ตอนนี้อะไรที่ขึ้นบ้างมะเท่าที่หมูผักเผือกอะไรขึ้นไหม
สารก็ขึ้น
ฮะ
ข้าวสารก็ขึ้นเหรอลูก
เหรอ
ซื้อวันก่อนนั้น190พอไปซื้อตอนหลังนี้เป็น235
โอ้โห
สาร
ผัก กิโลเขาเขียนยังไงถังหนึ่ง
5 กิโล
5 กิโลโอ้โห
ค่ะ
ขณะที่กองทัพเรือเองนะครับก็มีการจัดตั้งครัวพระราชทานบนเรือหลวงจักรีนฤเบศรครับจัดเตรียมอาหารและน้ำดื่มวันละ 3,000 ชุดนะครับแล้วก็ทยอยนำออกมาจากทางเฮลิคอปเตอร์แล้วก็บางจุดที่สามารถเข้าถึงได้ก็ส่งต่อไปที่กองทัพส่งต่อให้กับประชาชนทั่วไปนะครับพลเรือตรีปารัตน์รัตนชัยพันธ์ครับโฆษกกองทัพเรือเปิดเผยว่าหลังจากที่เรือหลวงจักรีนฤเบศรได้ทอดสมอบริเวณชายฝั่งจังหวัดสงขลานะครับก็มีการจัดตั้งทำโรงครัวอย่างเร่งด่วนครับเป็นโรงครัวพระราชทานเพื่อสนับสนุนการช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่เกิดขึ้นนะครับโดยกำลังพลของโรงครัวครับได้มีการจัดเตรียมอาหารปรุงสุกและน้ำดื่มจำนวนต่อวันก็คือที่ทำได้ตอนนี้นะครับ 3,000 ชุดเพื่อส่งมอบต่อให้กับประชาชนในพื้นที่โดยจุดที่เข้าถึงยากลำบากคือเรือไม่สามารถเข้าได้รถเข้าไม่ได้จะมีการจัดอากาศยานเช่นเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพเรือนำของลำเลียงไปให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับยืนยันครับว่ากองทัพเรือพร้อมเดินหน้าเต็มกำลังบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนให้เร็วที่สุดและจะยืนยันแบบนี้จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายลงด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญถ้าใครไม่อยากจะพลาดข่าวนะครับกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับจะได้มีการแจ้งเตือนกันและคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าววันนิวเชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวส์ครับ